5 ความเข้าใจผิดนะผมที่ทำให้เทรดเดอร์เทรดไม่รอด เคยสงสัยไหมผมว่าเทรดเดอร์บางคนนะผมเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่กี่เดือนก็ล้างพอร์ตไปซะแล้วนะครับผม หรือบางคนก็ดูตั้งใจในการเทรดนะผมศึกษาเยอะมากเทรดบ่อยแต่ก็ยังคงเทรดไม่รอดอยู่ดี วันนี้ผมจึงจะพาทุกคนไปดู และรู้จักกับ 5 ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่นะผมที่ทำให้เทรดไม่รอดสักที บอกเลยว่าถ้าคุณเข้าใจตั้งแต่วันนี้ คุณจะข้ามกับดักพวกนี้ไปได้อย่างง่ายดายและจะพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดเลยนะครับผม ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า ข้อที่1นะครับผม หลายคนเข้าใจผิดว่ายิ่งเทรดเยอะเท่ากับยิ่งเก่ง โดยเฉพาะมือใหม่หลายคนเลยนะผม เข้าใจว่าถ้าเรายิ่งฝึกเยอะ ยิ่งเทรดเยอะเทรดทุกวันนะครับผมเราจะพัฒนาได้ไว แต่ความเป็นจริงแล้วนะผมการฝึกที่ผิดวิธีจะยิ่งทำให้นิสัยการเทรดของเราพังลงทุกวันทุกวันนะครับผม โดยความเป็นจริงของหัวข้อนี้นะครับผม การที่คุณเทรดเยอะโดยที่ไม่มีระบบนั่นเท่ากับคุณเทรดแบบเสพติดนะครับผม สมองคุณจะชินกับการเข้าออกแบบมั่วๆ แล้วก็พอร์ตของคุณจะเละโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับผม พอเข้าใจว่าคุณกำลังฝึกอยู่ อันตรายมากนะครับผม หลายคนคิดว่าเทรดบ่อยๆ ต่อให้เทรดเสียก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ไป ซึ่งนั่นจะถูกต้องในกรณีที่คุณเทรดอย่างมีระบบนะครับผม แต่ในกรณีที่คุณเทรดอย่างไม่มีระบบ และคุณไม่รู้ตัวเข้าออกแบบมั่วๆ และคิดว่าตัวเองกำลังฝึกอยู่เนี่ย อันตรายที่สุดเลยนะครับผม อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองนะครับผม ลองคิดดูว่าฝึกให้น้อยลงแต่ฝึกให้ลึกนะครับผม มีการวิเคราะห์ย้อนหลัง มีการจดบันทึกและวางแผนนะครับผม เทรดวันละไม้ก็ยังได้แล้วผม ถ้าไม้นั้นมันมีเหตุผลจริงๆ และคุณได้ทำการวิเคราะห์อย่างดีแล้ว ข้อที่2นะครับผม indicator เยอะเท่ากับแม่นยำ หลายคนเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่เทรดมานานแล้ว การที่คุณมีเครื่องมือที่เยอะเนี่ย เท่ากับคุณจะรู้ทิศทางของกราฟได้อย่างแม่นยำขึ้น แต่จริงๆแล้วนะผม indicator เยอะไปจะทำให้คุณเนี่ยลังเลสับสนนะผมกับสัญญาณหลอก หรือถ้าอธิบายง่ายๆก็คือแต่ละ indicator เนี่ยมัน ดันขัดกันเองนะผม indicator หนึ่งบอกให้ buy indicator หนึ่งบอกว่ายัง buy ไม่ได้ มันจะทำให้คุณยิ่งสับสนและลังเลกับการเทรดนั้นๆหนักกว่าเดิมนะผม แล้วพอคุณเจอมันสวนทางกันเนี่ย คุณก็จะไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดี ผมอยากให้คุณเปลี่ยนแนวคิดนะผมว่าใช้แค่ 1-2 อย่าง หรือจะมากกว่านั้นก็ได้แต่อยากให้คุณเข้าใจมันจริงๆนะผมดีกว่าใช้เป็น 5 อย่าง 10 อย่างแล้วตัดสินใจไม่ถูกนะผม และที่สำคัญคือมีการเก็บสถิตินะผมนั่นจะช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นกับกลยุทธ์และเครื่องมือนั้นๆ indicator นะผมควรเป็นตัวช่วยยืนยันไม่ใช่ตัวชี้นำทุกการเข้าออกนะครับผม ข้อที่3นะผมได้กำไรเท่ากับเก่ง คนส่วนใหญ่นะผมเมื่อได้กำไรติดกันหลายๆไม้ยกตัวอย่างติดกัน 2 ไม้ 3 ไม้ติด คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเราน่าจะเข้าใจตลาดแล้วแหละเราน่าจะเทรดได้แล้วเทรดเก่งแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะผม บางครั้งคุณแค่เดาถูกก็เป็นไปได้นะผม ซึ่งปัญหาของตรงนี้เลยคือเข้าไม้แบบไม่มีแผนแต่ได้กำไร เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะผมสมองมันจะจดจำไปว่าวิธีการเนี่ยมันใช้การได้ พอเจอสถานการณ์ที่คล้ายกัน เราก็จะทำแบบเดิมอีกนะผมสุดท้ายล้างพอร์ต ยกตัวอย่างนะผม เข้าเทรดไป 10 ไม้โดยไม่มีแผนนะครับผมเข้าไปมั่วๆเลย แต่ดันได้กำไรมาอาจจะชนะไป 6 ไม้ 7 ไม้นะผม ก็ยังกำไรอยู่ดูเหมือนจะโอเค ดูเหมือนเราเข้าใจตลาดแล้ว แต่พอพลาดไม้ใหญ่กลับไม่ cut เป็นต้นนะผมสุดท้ายก็ล้างพอร์ตในที่สุดนั่นเอง อยากให้เปลี่ยนมุมคิดตรงนี้นะผมว่าการที่คุณทำกำไรได้ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยหรือติดกันไม่กี่ครั้ง มันไม่ได้แปลว่าคุณเก่งแล้วนะผม ระบบมันต้องรอดในระยะยาวนะผม มันถึงจะเรียกว่า work ผมเน้นย้ำเสมอนะผมเกี่ยวกับการเทรดเพื่ออยู่รอดในระยะยาว และทำกำไรได้ในระยะยาวนะครับผม ข้อที่ 4 แล้วนะผม พอร์ตเล็กไม่มีความหมาย เทรดเดอร์หลายคนนะผมมองว่าพอร์ตแค่ 100 ดอล500 ดอลมันเล็กเกินที่จะเริ่มต้นนะครับผม เลยไม่ตั้งใจเทรดไปงั้นๆนะครับผมไม่มีแผนอย่างจริงจังเพราะคิดว่าเดี๋ยวพอร์ตใหญ่ค่อยจริงจัง แต่เชื่อผมเลยนะผมถ้าคุณยังควบคุมพอร์ตเล็กไม่ได้เนี่ย ต่อให้คุณมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ยังพังเหมือนเดิมนะครับผม ความเป็นจริงของตรงนี้ที่คุณต้องรู้เลยคือพอร์ตเล็กมันเป็นการฝึกระบบนะครับผม และวินัยที่ดีที่สุดเลยนะครับผม เพราะอะไร เพราะต่อให้คุณเสียมันก็ยังเสียแค่เล็กน้อยนะครับผม คุณควรจะตั้งใจฝึกในพอร์ตเล็กให้เหมือนกับมันเป็นเงินก้อนใหญ่ในชีวิตคุณ อย่างที่คลิปก่อนๆที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเทรดให้เหมือนทำธุรกิจนะผม ลองจริงจังกับมันดูนะผม คิดดูว่าเนี่ยมันเป็นธุรกิจของเรานะผม mindset ของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย อีกข้อหนึ่งคือถ้าเสี่ยง 1%ต่อไม้ คุณจะฝึกการอยู่รอดได้แบบปลอดภัยมากๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันดียังไง อย่างที่ผมชอบย้ำนะครับผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องเทรดเทพ เทรดเก่งเดาทางกราฟถูกเสมอไปก็ได้นะผม เพียงแค่คุณมีระบบที่สามารถใช้การได้และคุณมีวินัยกับมัน สามารถอยู่รอดในตลาดนะผมย้ำว่าอยู่รอดก็เพียงพอแล้วนะผมที่จะสามารถทำกำไรในการเทรด forex ได้ ตรงนี้อยากให้ลองเปลี่ยนมุมคิดดูว่าพอร์ตเล็กนะผมคือสนามซ้อมของมืออาชีพ ถ้าคุณทำเงินก้อนเล็กให้เติบโตได้ เมื่อคุณเพิ่มจำนวนเงินที่ใหญ่ขึ้นมันก็เป็นแค่สเกลเฉยๆนะครับผม ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ผมออกไม้เพียงแค่ 0.01 เองนะครับผม หลายคนมองอาจจะคิดเลยนะผมว่าเล่นไปทำไม คือมันได้น้อยมากเลยนะผม ไม้หนึ่งที่ผมเทรดได้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเมื่อผมทำ 0.01 แล้วมันใช้ได้จริงๆ ผมก็แค่เพิ่มจาก 0.01 เป็น 0.1 เป็นต้นนะครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย แค่นี้เงินผมก็มากขึ้นตามสเกลแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพอร์ตเล็กนะผม โฟกัสไปที่แผนการและวินัยของตัวเองดีกว่า ข้อสุดท้ายนะผม cut loss เท่ากับความพ่ายแพ้ ผมบอกเลยว่านี่คือความเข้าใจผิดที่พังที่สุดเลยนะผมที่คนส่วนใหญ่มองว่าการ cut loss เนี่ยคือการแพ้ แต่ในโลกของการเทรดนะผมไม่มีใครและไม่มีแผนการไหนที่สามารถชนะได้ 100% นะครับผม cut loss คือกลยุทธ์ในการป้องกันพอร์ตนะผมอยากให้คิดอย่างนี้มากกว่า ปัญหาหลักเลยคือ ไม่ยอม cut แล้วก็ถือไม้ที่ติดลบต่อนะครับผมจนพอร์ตค่อยๆละลาย เป็นทุกวงการนะผม คนส่วนใหญ่มักจะไม่กล้า cut loss ทนถือแดงไม่ทนเขียวนะผมกำไรรีบปิด แต่พอแดงปุ๊บนี่ถือได้เป็นเดือนเป็นปี หรือหนักสุดเลยก็คือล้างทั้งบัญชีจากไม้เดียว อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมคิดนะผม การ cut loss เนี่ยมันเหมือนกับค่าใช้จ่ายนะผมที่ช่วยให้คุณเทรดต่อไปได้ อยากให้จำไว้เลยนะผมว่าเทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้จริงๆเนี่ยเขายอมแพ้เล็กๆน้อยๆนะผม เพื่อที่จะอยู่ในเกมต่อและชนะครั้งใหญ่ได้นั่นเอง สรุปปิดท้ายคลิปแล้วนะผม ก็น่าจะเห็นกันอย่างชัดเจนแล้วนะผมว่าความพังของระบบเนี่ยมันไม่ได้มาจากกราฟหรือว่าระบบเลยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะมาจากความเข้าใจผิดที่สะสมมาตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาในตลาด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าจุดไหนที่คุณต้องแก้นะผมรีบแก้เลย ถ้าความเข้าใจผิดนั้นมันยังอยู่และคุณยังทำมันต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันจะแก้ยากมากนะผม มันจะติดกลายเป็นนิสัย และการเทรดต่อจากนั้นมันก็จะผิดตามไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเออนี่มันแบบตัวเราชัดๆเลยก็สามารถมาแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมก็อยากรู้มุมมองของคนอื่นด้วยเช่นกัน ว่าคิดเห็นยังไง ว่าเคยเข้าใจผิดแบบไหนหรือเจ็บมายังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ EP ต่อไปผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เช่นกันนะผม คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังเทรดอยู่ก็ขอให้เทรดได้กำไรนะผม ประสบความสำเร็จมีความสุขกับการเทรดด้วยนะครับผม